จ๋า
ต้องสอนหมอด้วย
ก็แม่ก็สอนอยู่นี่ไง ไหนแม่ดูก่อน
นะหมดนะ
เขียน กลมๆเก่งมากตบมือ ได้เลยนะ การบ้านช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ใช่
เยอะไหมคะ
เยอะมาก
<laughs> เยอะมาก แล้วเบื่อไหมคะ
เบื่อ
เบื่อทำไมอ่ะ
อ้าว มันเยอะ
ก็เยอะก็ต้องทำ วันจันทร์โรงเรียนเปิดแล้ว
หาเพราะไม่ฝาดดูนะ มันฝาดดูนะ
เป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดก็ต้องทำยังไงคะ ต้องไปโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้องทำยังไง ให้ลากตรงไปก่อนสิ แล้วค่อยขึ้น ก็โอเค
ไม่เป็นไร
เขียน
เมียมาแล้วเขาแบบไอ้คนนั้น
เร็วเร็ว
ฮะ
เขียนก่อนลูก
เมียมาแล้ว
ลากลง ขีดยาวขีดยาวก่อนแล้วค่อยขึ้นสิลูก มันไม่ใช่ขอไข่ ถ้าขอไข่ต้องโค้ง บอใบไม้ต้อง หักตามเส้นเลยเข้าใจไหมคะลากตรง แล้วก็ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมไงลูก
เฮ้ย ใช่มันนี้ไม่ได้
เลยเลยลากใหม่ ตรงตรงเลย ขึ้น โอเค เก่งมากเก่งไหม
เอายิ้ม ยิ้ม
โอเคน้องบอสขอตัวนอนก่อนนะครับบอกดิ ไอ้ขอตัวทำการบ้านก่อน บ๊ายบาย
ตอนว่าตอนนะ
นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง
เอ้ยเจด้าเชื่อไม่หมดเลย
บ๊ายบายยัง